นั้น ปุ้ง ปุ้ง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  ต่อไปก็ไปหายิมิมี่ ไปไหนวะ ขอไปเติมกระสุนหน่อย เติมเสร็จแล้ว ขอไปหาอีมิมี่เลย มันจะลุกขึ้นมา
เป็นซอมบี้นะ
โอเคอีซอมบี้ตัวนี้
ตายหลับไปแล้ว น้องเรียนก็ยังไปหลังบ้าน
ไม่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 มีทาง ฉันจะไปยิงซอมบี้ตัวนี้ เฟิร์ส